สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่องnatcha86 tarot เย้ ก็ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณพี่ๆนะคะที่เข้ามากดติดตาม กด Subscribe กดไลค์และก็มีคอมเมนต์ที่น่ารักมาให้กับนัชชานะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงของดวงการงานการเงินความรัก และก็เป็นการทำนายตั้งแต่วันนี้นะคะว่าจนถึงปี 2020มันจะเกิดอะไรขึ้นดวงจะเป็นยังไงนะคะของชาวราศีสิงห์ ในช่วงวันที่ 22 กรกฎาคมถึงวันที่ 7 สิงหาคือเป็นช่วงเวลาของผู้ที่เกิด ใน 22 กรกฎาคมถึง 21 สิงหาคมนะคะก็จะอยู่ในชาวราศีสิงห์นะคะในช่องนี้เนาะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆเนาะที่แวะเวียนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นพี่ๆที่ติดตามแล้วหรือผู้ที่แวะเวียนเข้ามาพบเจอกันใหม่แสดงว่าเรามีคลื่นความถี่ตรงกันมีจิตสัมผัสตรงกันอาจจะ รอฟังคำทำนายกด รอฟังดูสักนิดว่าสิ่งไหนจะเกิดขึ้นกับคุณเนาะ การฟังเป็นการทำนายแบบการบำบัดเพื่อนำไปใช้เพื่อให้เกิดการพัฒนาในชีวิตที่ดีขึ้น ไม่อยากให้ซีเรียสในการรับชมรับฟังถ้าสิ่งไหนดีก็นำ ไป ใช้ในชีวิตประจำวันถ้าสิ่งไหนฟังแล้วรู้สึกว่าไม่สบายใจไม่ดีก็ ปล่อยมันทิ้งไปนะคะไม่ต้องเก็บเอามาเป็นกังวลหรือคิดเครียดหรือใส่ใจอะไรมากนะคะเพื่อฟังแล้วเพื่อความสุข เป็นแนวทางของชีวิตเป็นความบันเทิงไปอย่างนั้นซะมากกว่าเนาะเพราะว่าการทำนายครั้งนี้การทำนายในแบบนี้มันเป็นการอ่านแบบทั่วไป general reading แบบว่ามันมีผู้คนมากมายที่แวะเวียนเข้ามามันไม่ได้เป็นดวงส่วนตัวของเราเลยเฉพาะเจาะจงแต่ ในเปอร์เซ็นต์อ่ะมันก็ยังเป็นของแต่ละราศีก็มีความเป็นไปได้ แต่ก็ไม่อยากให้เป็นกังวลหรือเครียดมากนักนะคะก็โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับชาวราศีเรามาฟัง คำทำนายกันเลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะให้ไพ่เป็นผู้เล่าเรื่องเนาะ ให้จักรวาลเป็นคนเปิดเผยด้วยอำนาจของไพ่ทาโร่เนาะว่าชาวราศีสิงห์ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ โอเค ไม่เป็นไรนะคะ รอฟังสิ ชาวราศีสิงห์จะเกิดอะไรขึ้น ว้าว มันเป็นไรนะคะ รอฟังก่อนถึงแม้ว่า ไพ่ประจำตัวอาจจะดูไม่ดีนัก แต่ทุกอย่างมันมีแนวทางของ นี้ได้ ว้าว โอเคนะคะ Romance Angel ยังมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่เนาะ โอเคสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ จิตใจของคุณดูอาจจะอ่อนไหวนะ ในช่วงนี้ รู้สึกจิตใจเหมือนจิตคุณตกอะ่ะ เหมือนจิตใจคุณอ่อนไหวอ่อนแออ่อนล้านะคะ หรือท่านที่ มีปัญหาเรื่องสุขภาพน่ะอย่าเพิ่งท้อนะคะ คุณจะได้รับการรักษานะ จากแพทย์ที่ถูกทางถูกโรค จะได้พบกับหมอที่ดี ถ้าคนที่มีการเจ็บไข้ได้ป่วยนะ ในช่วงนี้คุณจะได้พบกับแพทย์นะคะ ในแพทย์ที่ถูกทางเฉพาะทางของคุณ ถ้าคุณเป็นโรคหรือมีโรคประจำตัวอะไรอยู่ มีปัญหาสุขภาพอ่ะ คุณจะพบทางออก หรือได้รับการรักษาที่ดีขึ้น ได้เจอหมอที่ดี รู้ว่าโรคที่คุณเป็นนั้นน่ะ จะถูกกับหมอถูกกับการรักษานะคะ มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ตอนนี้คุณอะจิตใจอ่อนไหวอ่อนแออ่อนล้ามาก แต่ว่า ขอให้คุณสู้นะ ให้คุณดึงพลังใจของคุณอะขึ้นมานะคะ เพราะว่า มันกำลังจะไปในทิศทางที่ดีแล้วนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะ ส่วนหนี้สิน ภาระหนี้สินของคุณนะคะ จะสามารถมีการต่อรองเจรจา แล้วก็มี การต่อรองเจรจา แล้วก็จะมีการตกลง ในข้อเสนอ หรือการยอมรับอะไรกันในการพูดคุยการต่อรองอ่ะมันจะง่ายขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ ส่วนชาวราศีสิงห์นะเป็นคนที่มี เป็นจิตใจผู้ยิ่งใหญ่กว้างขวาง สิ่งที่จะหนุนนำคุณน่ะให้ไปเจอสิ่งที่ดีน่ะ ให้คุณทำเหมือนตามบุคลิกของคุณเลยในเมื่อคุณเป็นคนที่จิตใจยิ่งใหญ่กว้างขวาง ด้วยการที่คุณเป็นคนรู้จักแบ่งปันมีน้ำใจ สิ่งความดีตรงนี้ค่ะ สิ่งความดีตรงนี้ จะส่งผล ให้คุณพบเจอกับทางออกของแสงสว่าง และพบเจอโอกาสไม่ว่าจะเป็นการงาน หรือปัญหาสุขภาพหรือปัญหาเรื่องการงานคุณก็จะพบเจอทางออกนะคะ ในชีวิตของคุณ ถ้าคุณอะแน่วแน่ในความดีของคุณคุณแน่วแน่ในสิ่งที่คุณทำการแบ่งปันการมีน้ำใจหรือการบำเพ็ญภาวนาสวดมนต์ไหว้พระของคุณนะคะ เนี่ยขึ้นไพ่พระขึ้นมา จะส่งผลให้คุณอะ ไปเจอในทิศทางที่ช่องทางที่ดีมากดีขึ้นนะคะโอเค ในช่วงของจังหวะนี้จากนี้ไปเนาะของชาวราศีสิงห์ สิ่งที่คุณน่ะทำงานหนักมาตลอดน่ะ จะส่งผลให้คุณน่ะได้พบเจอ กับความสำเร็จนะคะในเรื่องของการงานโอกาสเรื่องของการงานจะมีเข้ามา งานจะมีมากกว่า2งานนะ แต่ว่าภาระงานของคุณก็ยังจะหนักจะมีคนที่เข้ามาเอาเปรียบคุณอยู่นะกำลังจะมีก็มีคนเข้ามาเอาเปรียบคุณแต่ว่าสิ่งนี้น่ะด้วยความที่คุณเป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใครเป็นคนที่มีน้ำใจแบ่งปันน่ะ คนคนนั้นก็ต้องแพ้ภัยกับคุณไปนะคะก็ต้องแพ้พ่ายกับคุณไป ความดีของคุณอ่ะชนะซึ่งทุกสิ่งที่เข้ามาที่ไม่ดีกับคุณนะคะคุณอย่าใช้อารมณ์ในการต่อรองหรือการทำอะไรก็ตามกับใครให้คุณอ่ะใช้ความชาญฉลาดและสติของคุณอ่ะในการที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาที่เข้ามานะคะส่วนเรื่องราวในอดีตอ่ะ ใครที่ทำไม่ดีกับคุณอ่ะให้คุณละทิ้งตอนนี้คุณก็ได้ละทิ้งไปแล้วนะเท่าที่แม่หมอเห็นน่ะคุณปล่อยวางคุณปรับเปลี่ยนอารมณ์แล้วคุณก็ปล่อยวางแล้วคุณก็มุ่งหน้าไปสู่สิ่งใหม่แล้วนะคะตอนนี้คุณกำลัง มันเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องการงานขึ้นมามากมากมากเลยในเรื่องของการงานอ่ะคุณก็จะไป พบได้รับโอกาสได้มีช่องทางการทำงานหรือมีงานเข้ามามากกว่าหนึ่งอย่างนะคะเป็นงานเสริมนะจะมีงานเสริมเข้ามา คุณมองถึงความสำเร็จถึงของอนาคตถึงความมุ่งหวังของในอนาคตสิ่งที่คุณรอคอยอยู่นะ นี่นะคะคุณจะได้รับ ชัยชนะและโอกาส ประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนก่อนสิ้นปีนะคะคุณจะเจอกับ จุดหมายปลายทางและแสงสว่างที่คุณรออยู่คุณจะได้รับข่าวดีสิ่งข่าวอะไรที่คุณรอคอยหรือคุณรอ คุณอาจจะรอว่ากิจการการงานของคุณอ่ะมันจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นไหมคุณคาดหวัง โอกาสเนี้ยที่คุณรออ่ะก็จะได้รับโอกาสแล้วก็สิ่งที่คุณรอก็จะประสบผลสำเร็จอ่ะแม่หมอก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนอ่ะรอคอยอะไรอยู่แต่ถามว่าถ้าคุณสิ่งที่คุณรอคอยและคุณมุ่งหวังอยู่น่ะ คุณจะได้รับข่าวดีแล้วก็ได้รับซึ่ง ผลตอบแทนที่ดีในทิศทางที่ดีนะคะในสิ่งนั้นส่วน ในเรื่องของความ ต่อในเรื่องของความสัมพันธ์กันเลยนะคะพอดีมีเพื่อนโทรเข้ามามันเลยตัดไปโอเคเรามาต่อเรื่องความสัมพันธ์กันเลยเนาะ สำหรับชาวราศีสิงห์ ที่ผ่านมา ในความรักในที่ผ่านมาคุณรู้สึกเจ็บปวดและเหนื่อยล้าหมดแรงอ่อนล้า สำหรับความสัมพันธ์ ที่ทำให้คุณเสียใจคุณรู้สึกหมดแรงแต่ว่าตอนนี้ ใน energy นี้คุณก็ยังมี การตรึกตรองและก็ทบทวน คุณกำลังหยุดนิ่ง แล้วก็ทบทวนความสัมพันธ์ของคุณ และ เมื่อคุณหยุดนิ่งและคุณก็ยังมีสติขึ้นนะคะในมีสติขึ้นมากขึ้นและคุณก็พร้อมที่ จะทิ้ง เรื่องราวต่างๆไว้ข้างหลังแล้วคุณพร้อมที่จะเดินที่จะประชนภัยแล้วก็จะก้าวไป ถึงความสัมพันธ์ครั้งใหม่แล้วนะคะสำหรับ ของความรักของความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์เนาะ คุณอะ กำลัง มองหาและรอคอยสำหรับคนที่จะเข้ามาเยียวยากับความรู้สึกนี้นะคะเข้ามาเยียวยากับความรู้สึกความเจ็บปวด ถามว่าคุณรอคอยอ่ะคุณจะพบเจอไหมในตรงนี้ที่แม่หมอเห็นนะคะว่าคุณจะพบเจอเนื้อคู่นะคะพบเจอกับรักครั้งใหม่ มันเป็นไปได้ทั้งสองพลังงานและสองรูปแบบเนาะบางท่านก็อาจจะได้เจอกับ คนรัก คนรักเก่ากลับมา คนรักเก่ากลับมาอาจจะเป็นไม่ใช่คนที่ทอดทิ้งคุณไปในครั้งนี้หรืออาจจะเป็นคนที่ทอดทิ้งคุณไปก็อาจจะกลับมาก็ได้นะคะแต่ถ้าการกลับมาของคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดนั้นก็จะมีการพูดคุยเจรจาการปรับตัวเข้าหากันนะคะอันนี้สำหรับพลังงานนี้นะคะแต่ถ้าไม่ใช่คนคนนี้ ก็จะเป็นความรักครั้งใหม่ เป็นการพบกับความรักครั้งใหม่ลักษณะของความรักครั้งใหม่นั้น ก็จะเป็นคนลักษณะที่เข้ามาให้ความอบอุ่นคุณเป็นที่ปรึกษาคุณ รักและดูแลปกป้องคุณได้เหมือนenergy ของคนคนนั้นน่ะจะเหมือนแม่เลยนะคะที่จะเข้ามาหาคุณแล้วคุณ พลังงานก็ยังมีการเริ่มต้นนะคะมันจะมีการเริ่มต้นและการได้สานความสัมพันธ์ อันนี้เป็นพลังงานที่ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะเป็นทั้งคนที่ เป็นโสดและคนที่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็จะประมาณนี้ สำหรับคนที่จะเข้ามานั้นก็จะมีทั้งธาตุลม และธาตุไฟนะคะคนธาตุลมก็จะ คนธาตุลมก็จะราศีกุมเนาะ คนธาตุไฟก็จะราศีสิงห์นะคะลักษณะของคนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ พลังงาน energy ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่อย่างไรก็ตามเนาะเราก็ สามารถเปิดโอกาสให้กับชีวิตเราได้นะคะสิ่งที่คุณรอคอยและก็คาดหวัง ที่จะมาเยียวยาหัวใจของคุณคุณก็จะได้พบเจอนะคุณก็จะได้พบเจอคนคนนั้น โอเคเรามาดูไพ่ Oracle นะคะบอกความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้ ส่วนไพ่ Oracle นะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณว่าไพ่ Oracle จะแนะนำอะไร ไพ่ Oracle บอกว่า บางครั้ง คุณ ก็มัวแต่นั่งคิดแล้วก็กล่าวโทษตัวเอง ว่าคุณผิดหวังคุณเสียใจแต่จริงๆแล้วน่ะคุณเป็นคนที่ ถ้าเป็นคนที่จริงใจและเป็นคนที่น่ารักคุณก็สมควรที่จะได้รับความรักนะคะคุณควรจะสลัด ถึงความเจ็บปวดตรงนี้มันทิ้งไป แล้วก็ปรับเปลี่ยนความรู้สึกใหม่ นับจากนี้ไปให้คุณพูดกับตัวเองทุกๆวันเลยว่าคุณเป็นคนที่น่ารักสมควรที่ได้รักคุณต้องเรียกร้อง energy ที่ดีเข้ามานะคะคุณก็จะพบเจอสิ่งที่คุณรอคอย เนี่ยสิ่งที่คุณรอคอยกับความรักครั้งใหม่ คุณอย่ามัวกล่าวโทษตัวเองให้คุณ พูดกับตัวเองทุกๆวันว่าคุณคือคนที่น่ารักคือคนเป็นคนที่ดีเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่เหมาะสมที่จะได้รับความรักที่แท้จริงคุณก็จะได้เจอกับพลังงานนั้นนะคะแล้วก็ ถ้าคุณเจอความรักครั้งใหม่ คุณก็ไม่ต้องคิดมาก มันไม่ได้เป็นอันตรายหรือมันไม่น่ากลัวคือ is safe for your love นะคะ for to love ก็หมายความว่า ถ้าคุณจะมีรักครั้งใหม่ คุณอย่าเอาความรักครั้งเก่ามาปิดกั้น ให้คุณเปิดใจ ความรักครั้งใหม่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้น่ากลัวหรืออาจจะไม่ได้ทำร้ายคุณเหมือนความรักที่ผ่านมาก็ได้นะคะอย่าปิดกั้นตัวเองอย่าปิดกั้นความรักครั้งใหม่ ถ้าความรักจะเข้ามาก็ต่อเมื่อคุณเปิดรับพลังงาน ที่ดีเข้ามาและเปิดรับความรักเข้ามา ถ้าคุณอนุญาตให้ตัวเองรักได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพแห่งความรักก็จะมอบรักให้คุณเช่นกันนะคะ แล้วก็อย่ายึดติด นะคะไพ่ก็บอกว่าอย่ายึดติดกับเรื่องราวในอดีต มันคล้องจองกันมากเลยนะคะ เพราะว่า energy ของคุณอะ คุณเจ็บปวดแล้วคุณอะก็โทษตัวเองแล้วก็ยึดติดแต่กับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา เขาบอกว่าให้ปลดปล่อยและลืม เรื่องราวในอดีตมันทิ้งไป แล้วก็ ให้เปิดโอกาสแล้วก็ให้เปิดโอกาสให้กับความรักครั้งใหม่ ถ้ามีความรักครั้งใหม่เข้ามาก็ไม่ต้องกลัวที่จะก้าวกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะ สำหรับความสัมพันธ์ก็ของชาวราศีสิงห์ ก่อนที่จะสิ้นปีก็เป็น energy พลังงานประมาณนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการทำนายก็ของชาวราศีสิงห์ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะ โอเคก็ขอขอบคุณพี่ๆที่ แวะเวียนเข้ามา ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอnatcha86 tarot เนาะ ก็รอชมคลิปผลงานต่อไปเป็นคลิป ของความรักโดยตรงนะคะ แล้วก็หลังจากคลิปความรักแล้วก็จะเป็นคลิปของ ดวงของปีหน้านะคะ หลังจากที่คลิปความรักออกไปสัก2คลิปเนาะก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ การอ่านมันเป็นการอ่านทำนายดวงแบบ general reading อาจจะมีตรงกับท่านที่เข้ามาชมหรืออาจจะไม่ตรงเลย ก็ได้นะคะ ดูเพื่อ เป็นการบำบัดดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อการปรับเปลี่ยนนำไปใช้ไม่ต้องคิดมากหรือนำไปเป็นกังวลให้กับชีวิตมากนะคะถ้าสิ่งไหนพูดไปแล้วมันเป็นสิ่งที่ดี เราก็บวกพลังงานที่ดีของเราเข้าไป มันอาจจะได้สิ่งนั้นจริง ๆ ก็ได้ แต่ถ้าสิ่งไหนมันไม่ดี เราก็ไม่ต้องไปยึดติดเอามาใส่ใจเป็นความกังวลให้กับชีวิตเรานะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย